สวัสดีครับ FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทอุดรเด้อ วันนี้พี่เพชรมีเมนูเด็ดมาให้ดู เรามาดูกันว่า อันนี้คือไห ไหสามารถทำอะไรได้บ้างเด้อ เรามาดูกัน ก่อนอื่นเราต้องมาหมักหมูของเราก่อน อันนี้จะเป็นซี่โครงหมู ซี่โครงอ่อน อันนี้จะเป็นเห็ดหูหนูขาว เห็ดหอม กระเทียมโทน แล้วก็ขิง ส่วนผสมมันก็จะมี อันนี้คือผงปรุงรส เป็นไก่เด้อ อันนี้น้ำตาลปี๊บ แล้วก็พริกไทยดำป่น น้ำมันหอย เหล้าจีน ซอสปรุงรสฝาเขียว อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมโทนสับ แล้วก็ขิงสับ มา เดี๋ยวเรามาหมักหมู อันนี้ก็จะเป็นซี่โครงอ่อนหมู ไม่ต้องสับเด้อ ให้มันเป็นแท่งแบบนี้แหละ จากนั้นก็น้ำตาลปี๊บ พริกไทยป่น ไทยดำป่นเด้อ ผงปรุงรสหมู หมูก็ได้ไก่ก็ได้ ใส่นิดเดียวพอ น้ำมันหอย หอยก็ช้อนหนึ่ง จากนั้นก็ซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็ตามด้วยกระเทียมโทนสับ ขิงสับ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าใครมีถุงมือก็จะดีนะ มันจะได้เข้าเนื้อไวหลังจากคนทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็ตามด้วยพระเอกของเรา นั่นคือเหล้าจีน อันนี้เหล้าจีนเด้อแล้วก็คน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 ยำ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 ให้มันเข้าเนื้อกันนะหมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากครึ่งชั่วโมงแล้วเรามาดูกันต่อเด้อหลังจากที่เราหมักหมูมาเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงแล้ว จากนั้นเราก็มาเริ่มทำกันเลย อันนี้คือหมูหมักได้ที่แล้ว เราก็จะมีไหขิงหั่น เห็ดหอม เห็ดหอมไม่ต้องหั่นเด้อ ลงไปเป็นลูกๆเลย จากนั้นก็ตามด้วยกระเทียมโทน แล้วก็เนื้อหมู ซี่โครงหมู หลังจากที่ซี่โครงหมูเราลงไปแล้วนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำที่เราหมักไว้เนี่ย เทลงไปเลยไว้ในไหเลย จากนั้นก็ เห็ด หูหนูขาว ปิดไว้ข้างบนนี่ แล้วก็จะมีต้นหอม ต้นหอมนี่เราหอมซอยเราจะใส่ประมาณช่วงกลางๆ ช่วงที่กำลังเดือด เดี๋ยวเรามาดูกันต่อได้ว่าจะทำยังไงต่อไป อันนี้คือเตาถ่านที่เราก่อไว้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นหลังจากที่เราเอาทุกอย่างใส่ไหไปเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาตั้งเตาแบบนี้ เพื่อตุ๋นหมูของเรา ให้มันสุก และให้มันร่อนออกจากกระดูก ทานไปรับรองว่า ฟิน แน่นอนเพราะว่า มันจะเป็นเอกลักษณ์ของไหไหมันจะหอม เนี่ยข้างบนเนี่ยเห็นไหม เวลามันสุกน้ำมันจะเดือดข้างบนเนี่ย ตอนนี้เราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆก่อนไม่ต้องรีบใจเย็นตุ๋นไปตุ๋นไปตุ๋นไป เดี๋ยวน้ำมันเดือดก่อนสักพักเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนสุกมันจะเป็นยังไงต่อ มันจะฟินขนาดไหนมาดูกัน ตอนนี้ก็รอเวลาแค่นั้นแหละ ทำกับข้าวต้องใจเย็นๆอาหารต้องใจเย็นๆอยากทานของอร่อยต้องใจเย็นเสียเวลานิดนึง รับรองอร่อยแน่นอน หลังจากที่เราเอาทุกอย่างใส่ไหไปเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาตั้งเตาแบบนี้ เพื่อตุ๋นหมูของเรา ให้มันสุก และให้มันร่อนออกจากกระดูก ทานไปรับรองว่า ฟิน แน่นอนเพราะว่า มันจะเป็นเอกลักษณ์ของไหมันจะหอม เนี่ยข้างบนเนี่ยเห็นไหม เวลามันสุกน้ำมันจะเดือดข้างบนเนี่ย ตอนนี้เราก็ตุ๋น ระหว่างที่หม้อกำลังเดือดนะอันนี้จะเป็นต้นหอมต้นหอมซอยเราก็จะมาเปิด ไหของเรา แล้วก็เอาต้นหอมลง นี่เห็นไหมอายขึ้นมาจากไห จากนั้นก็ต้นหอมลงไปเลย ขั้นตอนนี้คือใกล้จะสุกแล้ว จากนั้นเราก็ปิด ทิ้งไว้อีกสักพักนึง เดี๋ยวมาดูกันต่อว่ามันจะเป็นยังไง หลังจากที่ต้นหอมลงไปแล้วตอนนี้หมูก็สุกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หมูมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่เพชรจะยก ไหขึ้นมาก่อน เดี๋ยวมาดูกันเด้อ และตอนนี้หมูเราก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไง มาเลยเรามาดูกัน อันนี้คือหมูที่เราตุ๋นโอ้ย หอมอบอวนมาก ตอนนี้เราก็เอาออกจากไหก่อนนะ วางตรงนี้ดีกว่า โอ้ยร้อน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  นี่หลังจากหมูเราออกมาจาก ไหแล้วเราก็ต้องอุ้ยร้อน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  อนุญาต ร้อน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  เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม FC ทุกท่าน โอ้โห เป็นไงล่ะ ยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จนะ หอมมากเนื้อ เป็นเนื้อ กินนี่ นี่เป๊ะร้อน ร้อนร้อนร้อน เป็นไง กลิ่นตลบอบอวนใช่ไหม โอ้โห เป็นอะไรที่ ยอดมาก มีกระเทียมโทนด้วย โอ้โห เห็ดหอมกระเทียมโทน เนื้อร่อนออกจากกระดูก โอ้โห เปื่อยดีมาก ชอบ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  ยอดยอด เป็นอะไรที่ แต่กระเทียมโทนอย่าให้ท่านแม่บ้านอย่าให้ พ่อบ้านทานเยอะเด้อ กระเทียมโทนเนี่ย ถ้าพ่อบ้านทานเยอะเนี่ย วันละกีบสองกีบไปวันละหัวสองหัวเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ย แม่บ้านจะไม่ได้นอนเด้อ เพราะมันจะ คึกว่างั้นเถอะ เอาง่ายๆตามภาษาบ้านๆโอ้ หอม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  เป็นไงล่ะโอ้โห ขอบอก ยอดยอดยอด หอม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  ก็จะมีกลิ่นพิเศษของเขาเฉพาะ ไหอ่ะมันจะมีกลิ่นพิเศษ เฉพาะตัวของเขา มันจะทำให้หอมแล้วก็ละมุนลิ้น เนื้อเนี่ยมันจะหลุด ออกจากกระดูกร่อนไปโดยปริยายเนี่ย หอมมากหอมมากหอมมาก บอกว่า ยอด เป็นอะไรที่ หอมหอมหอม นี่ก็ตกแต่งหน่อยนะ ให้มีสีเขียวสีสันหน่อยนะ เป็นไงล่ะอิจฉาละสินี่ นี่ ทำกินได้ทำขายรวยเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้ายังไงก็เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ให้เป็นกำลังใจของไทอุดรเด้อได้สร้างคลิปใหม่ๆสร้างสรรค์ให้มัน ไปเรื่อยๆ เป็นกำลังใจให้ไทอุดรเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ